มาแล้วครับเพื่อนๆตอนสองของวันนี้ครับบอกเลยว่าอย่างเดือดครับตรงนี้เป็น teaser เฉยๆนะครับ ก็ต่อจากเมื่อเช้าเนี่ยนะครับหลังจากผมวิ่งออกจากตัวเมืองลพบุรีแล้วมาถึงตรงนี้เนี่ยน่าจะไม่กี่โลเองครับสองโลมั้งครับเริ่มเข้าเส้นหลักแล้วครับผมก็ต้องขอบคุณน้อง supporter ผมมากๆครับที่เป็นคนหาเส้นทางเก่งมากครับผมบอกว่าผมอยากไปนู่นไปนี่ไปนั่นแต่ให้เลี่ยงไฮเวย์ให้หมดนี่ก็หาให้ผมได้แบบนี้เลยอะครับก็ตรงนี้นะมันจะเลียบคลองส่งน้ำนะครับชาวพื้นที่เขาเรียกกันนะครับคือคล้ายๆต่อจากเมื่อวานแหละนะครับแต่ว่าผมวิ่งได้นิดเดียวก็มาเจอแบบนี้เลยครับถนน ลูกรังครับก็เรียกว่าของจริงขึ้นมานิดนึงนะครับผมต้องวิ่งบนลูกรังนี้ไปอีกโอ้โหหลายโลใช้ได้เลยครับ ก็โชคดีรองเท้ามันเป็นไฮบริดนะครับมันมีดอกนิดนึงก็ สมบุกสมบันใช้ได้เลยแต่ผมก็กลัวรองเท้าผมจะเอาไม่อยู่เหมือนกันนะผมใช้มาหนักเกินไปแล้วช่วงนี้ก็แล้วก็แดดออกครับแปดโมงครับอันนี้ผมจำได้เลยแปดโมงแม่งออกอย่างเต็มครับ ไม่เหมือนวันวันสองครับสิบโมงกว่าจะออกเลยก็ร้อนมากครับ นี่ผมก็เจลไปแล้วเมื่อกี้ที่เห็นนะครับน่าจะโลสิบนะที่เจลนะครับ ก็วิ่งมาอย่างเงี้ยน่าจะแบบสิบกว่าโลครับก็ข้ามกลับแล้วครับข้ามกลับคือตอนเช้าอ่ะผมวิ่งบนถนนยางมะตอยรถมันเยอะเพราะมันเป็นช่วงการจราจรคับคั่งครับโรงเรียนเข้าอะไรเงี้ยครับผมเลยต้องไปวิ่งทางลูกรังทีนี้พอเท่าไหร่แปดเก้าโมงผมก็ข้ามกลับมาวิ่งตรงนี้แหละครับก็เนี่ยแหละครับการจราจรเบาบางแล้วแล้วก็ได้วิวสวยงามแบบนี้นะครับเหมือนวิ่งอยู่ภาคเหนือเลยครับตรงนี้คือความร้อนมันก็ร้อนแหละครับเนี่ยมันเผาคอแบบโอ้โห คอคือนี่แดงไปหมดเลยนะครับก็เติมเยอะครับวันนี้เติมเยอะมากจริงเดี๋ยวตอนจบให้ดูว่าผมกินน้ำไปกี่ขวดนะครับคือถ้าไม่ได้เจลไม่ได้เกลือแร่วีพาวนี่ผมผมบอกเลยผมแย่ไปแย่ไปเยอะครับนี่ขนาดว่าผมพอจะทนแดดทนอะไรได้ผมยังแบบเออยังไม่ค่อยจะไหวเลยครับนะครับมันร้อนมากจริงครับอันนี้เจอคนทักครับตรงเส้นนี้ก็ขอบคุณเพื่อนมากครับแบบปีนๆใส่แล้วก็กลับรถมาหาเลยครับขอบคุณมากครับก็เลยถามทงถามทางอะไรกันนะครับก็เนี่ยแหละครับเติมอีกแล้วหยุดเอ่อหยุดยืดเหยียดไปด้วยอะไรไปด้วยนะครับก็นี่เนี่ยให้ดูให้ดูครับในรถผมก็จะ ตุนเอาไว้หลายสีเลยครับนั่นแหละที่เห็นอ่ะตรงนี้มาถึงแยกเลี้ยวไปสิงห์แล้วครับก็เติมผัดไทยสามสิบโลครับตรงนี้สามสิบโลแวะไหว้เจ้าแม่กวนอิมนิดนึงนะครับมันคือเลี้ยวซ้ายครับคนพื้นที่คงรู้กันนะครับเลี้ยวซ้ายคือถ้าตรงไปจะเป็นนครสวรรค์เรายังไม่ไปครับเข้าเส้นนี้จะเป็นเมืองครับนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือหายเหนื่อย <laughs> ชื่อโคตรชอบเลยครับผมนี่ต้องรีบถ่ายเลยหายเหนื่อยก็ได้เข้าเมืองนิดนึงคือพอเข้าเมืองแบบนี้ผมจะมีชีวิตชีวาขึ้นทันทันทีครับผมถนัดวิ่งแบบนี้ไงเมืองเมืองแล้วก็เป็นเมืองต่างจังหวัดผมก็ชอบครับน่ารักอันนี้หลังจากเติมผัดไทยมาแล้วก็แบบแรงมาอะไรมานะครับจริงๆสามสิบโลผมจะเลิกเลยนะครับ แต่ตามที่สัญญาไว้แต่ว่าก็พอกะว่าเออมันยังเหลือนะก็เอาต่อให้จบฟูลเลยแล้วกันนะครับอีกสิบสองโลกะว่าอัดม้วนเดียวก็น่าจะได้แต่พอหลังผัดไทยมาเนี่ยแหละครับเส้น บ้านหมี่นะครับ โอ้โห มันแบบโพ้นจริงๆครับ คือถนนดีอะไรดีนะครับ ต้องขอบคุณน้องผมที่หาทางให้นะครับ เส้นมันดีมากครับ แต่มันวิ่งไปแบบอย่างไร้ไร้เป้าหมายแบบสิ้นเชิงเลยครับ ผมนี่แบบแม่งกูจะไปจบไหนดีวะ เอาจบสี่สองนี่แหละ เอ่อ เหมาะควรที่สุดแล้วครับ ก็สภาพก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ร้อนครับ ร้อนจริงๆครับวันนี้ แต่ก็ไม่เท่าวันแรกครับนะครับ ก็ตามนี้ครับ เนี่ยกดนาฬิกาแล้วครับ ก็เนี่ยครับ น้ำผมกินไปโหลครึ่งครับผม เกือบยี่สิบขวดนะครับ ไม่รวมเกลือแร่นะครับ ก็ขึ้นรถเลยครับ เข้ามานอนในสิงห์บุรีครับ นี่ครับ โรงแรมมีคนแนะนำครับ โอ้สวยมากวิวริมแม่น้ำเลยครับ นะครับ ก็ตอนนี้ชิลแล้วอะไรแล้วนะครับ ก็ปิดท้ายด้วยกินเวย์โปรตีนวีพาวเหมือนเดิม ขอบคุณทุกคนครับ